STIG TALK Hashtag
สวัสดีครับ กลับมาเจอกับ STIG Talk Hashtag นะครับ อี พี นี้เราจะมาพูดคุยกับอีกหนึ่งแขกรับเชิญของเราที่ต้องบอกว่าสวยมากๆด้วยนะครับ แล้วน้องก็ยังเป็นนักศึกษาอยู่ด้วย หัวข้อที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นหัวข้อเกี่ยวกับจิตวิทยากับการตีตรานั่นเอง เจอกับแขกรับเชิญของเรากันเลยละกันสำหรับน้องเอริกสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ให้แนะนำตัวหน่อยดีกว่า
โอเคเลยค่ะอ่าชื่อจริงชื่อว่าพัดพารัชชาคติพิพัฒน์พงศ์นะคะ ทุกคนอาจจะเคยเห็นเอริกผ่านตากันมาบ้างใน Miss Tiffany สองพันยี่สิบสามแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเป็นนักศึกษาอยู่ชั้นปีที่สองค่ะ
อืม
มหาวิทยาลัยเชียงใหม่คณะมนุษยศาสตร์สาขาจิตวิทยาค่ะ
เป็นคนเชียงใหม่อยู่แล้วด้วย
ใช่ค่ะ เป็นคนเชียงใหม่ค่ะ
อ่าเราเรียนอยู่ที่มช ย้อนกลับไปในช่วงแบบเข้าปีหนึ่งแล้วก็ขึ้นมาปีสองเรามีกิจกรรมอะไรที่อยู่ในรั้วมหาลัยได้ทำบ้างไหม
น้อยมากมากเลยค่ะ <laughs> ถ้าเป็นกิจกรรมส่วนใหญ่ก็จะเป็นกิจกรรมภายในภาควิชาค่ะ
อือหือ
แต่ว่าภาควิชาก็จะไม่ค่อยได้จัดกิจกรรมเท่าไหร่ เพราะว่าอย่างที่เรารู้กันว่าบุคลากรด้านจิตวิทยาเนี่ยก็มีน้อยมากๆ แล้วก็งานยุ่งกันมากๆ
อืม
พอเราพองพอแบบนั้นแล้วแบบกิจกรรมมันก็จะเป็นแบบกิจกรรมเล็กๆอะไรเงี้ยค่ะแบบพวกรับน้องอะไรเงี้ยค่ะใช่
อือหือ อ๋อก็จะแบบย่อยๆมากกว่าไม่ได้เป็นกิจกรรมใหญ่ๆเหมือนกับคณะอื่นๆนี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วแบบเพื่อนในกลุ่มเราเรามีแบบว่าไป hang out ข้างนอกไหมที่แบบไม่ได้อยู่ในรั้วมหาลัยไงฮะ
อ๋อส่วนมากจะเป็นเพื่อนมัธยมค่ะพอดีหนุ่ยเรียนที่นี่ตั้งแต่เด็กเลยใช่ก็จะมีเพื่อนที่อยู่มัธยมมาด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะ
อือหือ อือหือ อือหือ
ซึ่งถามว่าเพื่อนมหาลัยไปไหน <laughs> ก็เอาจริงๆ
เออ
nature ของคนในคณะหนูอะค่ะค่อนข้างเป็นแบบว่า introvert นิดนึงแบบว่า
คือเหมือนมันเรียนแล้วมันเครียดอย่างนี้ได้ป่ะ
เขาอยู่ด้วยตัวเองได้ละกัน
<laughs> อ่า
<laughs> ใช่ค่ะเขาก็มาเรียนแล้วก็กลับเลยอะไรแบบนี้ค่ะทุกคนก็มีความสุขกับการอ่านหนังสือ
อือหือ อืมก็คือ
<laughs> ดิฉันก็
happy กับการ
ใช่
หาความสุขอยู่รอบตัวของตัวเองได้เอองั้นงี้พี่ขอถามหน่อยละกันว่าอย่างน้องไอรินเนี่ยสวยแบบนี้อยู่แล้วนะฮะเรามีการถูกตีตาหรือถูกเลือกปฏิบัติจากคนข้างนอกที่ไม่ได้เป็นเพื่อนเราอย่างนี้มีไหม
ใช่ค่ะ ก็อย่างที่รู้กันว่าหนูอ่ะก็เคยไปประกวดนางงามมาก่อน แล้วก็มีบ้างที่ต้องปรากฏตัวในโซเชียลมีเดียอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ช่วงนี้ก็ทำงานเป็น part-time influencer บ้าง ก็มีผู้ติดตามอยู่ประมาณ หนึ่งแสนคน เวลาเราลงคลิปหรือว่าเวลาเราไลฟ์สดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ถ้าถามถึงเรื่องตีตาที่โดนบ่อยที่สุด ก็คงเป็นการเรื่องพูดถึงเรื่องเสียง เสียงของเรา เสียงของ transgender
อืม อื
เราคิดว่าในคลิปหลายๆคลิปที่เป็นพูดภาษาง่ายๆคือกระเทยสวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะถูกพูดถึงว่าเออทำไมเสียงเป็นแบบนี้
ม อืม
เสียงไม่ได้ตามไม่ได้ตรงตามบริบทของเพศที่ว่าโอเคเพศชายเป็นแบบนี้เพศหญิงเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแบบโทโทลุก อืม
ซึ่งตรงมุมมองตรงเนี้ยมันทำให้เราเข้าใจเหมือนกัน มันทำให้เรามองเข้าไปในสังคมเหมือนกันว่าเออจริงๆแล้วอ่ะสังคมอ่ะยังมีความคิดสร้างสรรค์เชิงที่มันยังไม่เป็นกลางเท่าไหร่กับเรื่องของเพศ
อือหือ อือหือ
ว่าเออจริงๆแล้วอ่ะถ้าอยู่อ่ะมาแต่งตัวตามบริบทของเพศหญิงอ่ะเสียงของคุณก็ควรจะเป็นแบบนั้นเหมือนกันแต่ส่วนตัวเอริกอ่ะเอริกก็มองว่าเออจริงๆแล้วอ่ะทุกอย่างที่มันอยู่บนเรามันก็เป็นตัวเราสิ่งที่เราจะพูดออกไปมันก็คือเราเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะงั้นแล้ว
อืม อือหือ อือหือ
กระบวนการหนึ่งในการยอมรับตัวเองของเอริกอ่ะก็คือการใช้เสียงที่มันเป็นเสียงของตัวเองจริงๆแต่ถามว่า
เราภูมิใจแบบนี้
แต่ถามว่า บางคนที่เป็น transgender ที่โอเคเขาดัดเสียงจนมันแบบว่าเหมือนผู้หญิงมากๆก็ไม่มีปัญหาอะไรไม่ได้ว่าอะไรเขาหมายถึงว่าทุกอย่างที่เราทำออกมาแสดงออกมามันล้วนเป็นของเราทั้งหมดถึงเราจะแสดงมันออกมา
เป็นไปแล้ว อืม อือหือ อือหือ
มันเป็นแง่มุมที่เราอยากให้ทุกคนรู้สึกว่าเออตัวจริงๆอ่ะตัวตนที่มันไม่ใช่ตัวเราหรือตัวตนที่บางครั้งเราอาจจะรู้สึกว่าไม่ชินอ่ะจริงๆอันนั้นมันก็เป็นตัวตนเราเหมือนกันเพราะงั้นแล้วการยอมรับตัวเองอ่ะมันเลยเป็น part หลักๆของเรื่องการยอมรับในเรื่องของตัวเองตรงนี้ค่ะแต่ว่าถ้ามองในมุมของสังคมแล้วก็อยากจะบอกว่าเออจริงๆอ่ะ
ครับ
เราอยากให้ทุกคนมีความคิดสร้างสรรค์กันมากกว่านี้เกี่ยวกับเรื่องว่าโอเคความหลากหลายในเรื่องของเพศว่าเออจริงๆอ่ะมันไม่จำเป็นต้อง
อือหือ อือหือ
fit in กับบริบทของเพศนั้นไปเลยอย่างเราอ่ะเป็นสาวข้ามเพศเราก็ไม่ได้อยากจะ
ครับ
fit in ตามบริบทของผู้หญิงตามพิมพ์นิยมที่เขาอยากต้องการที่จะเป็นเหมือนกันใช่
อือหือ อือหืออยากให้แบบว่าเราเป็นแบบนี้ชอบที่เราเป็นเราแบบนี้ดีกว่า
ใช่ค่ะ
นี่ใช่ไหมอันนี้คือในมุมมองของคนที่เขาอาจจะบูลลี่เราหรือ blame เราในในใน way แบบนี้นะพี่ถามย้อนกลับไปแล้วตัวเราเองอะเราเคยมี moment ไหนที่แบบว่า เอ้ยบางทีอาจจะไม่ได้ตั้งใจก็ได้เราไปบูลลี่เขาหรือไปแบบ blame คนอื่นเหมือนกันอะไรเงี้ยมีไหมมีประสบการณ์แบบนี้ไหม
อ่า มันก็มันก็มีบ้าง
เออเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม
ก็พูดตรงๆว่ากระบวนการการ socialization หรือว่าสังคมประกิจอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นกระบวนการแบบว่าถูก
ครับ อือหือ
shape มาตั้งแต่เด็กเพราะงั้นแล้วค่านิยมอะไรต่างๆที่เป็นของเมื่อก่อนเช่นว่า ยุคก่อนอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ยค่ะที่มันมีมาเช่นว่าเออคนผิวดำนิสัยไม่ดีนะอันอันนี้อันยกตัวอย่างเฉยๆยังไม่ต้องซีเรียส
ครับ อืม อือหือ <chuckles>
เอออาจจะเป็นแบบว่าสีผิวหรือว่าผู้หญิงต้องเป็นผู้หญิงนะกระเทยที่อยู่ในโซเชียลมีเดียต้องเป็นคนตลกนะหรือเป็นคนสวยนะอะไรแบบนี้ค่ะซึ่งแบบว่าอะไรแบบนี้มันก็ถูก
อือหือ อือหือ
shape ขึ้นมาเป็นความคิดของเราเหมือนกันเพราะงั้นแล้วอ่ะ อาจจะเรียกว่าไม่ได้ตีตาละกันคิดว่ากระบวนการแรกในการพบปะผู้คนอ่ะมันคือการ evaluate ก็คือการประเมินก่อน
ครับ
กว่าจะไปถึงการ judging หรือการแบบว่าตรีตาหรือว่า stigma
อือหือ
ก็มันก็มันก็ต้องผ่านกระบวนการตรงนั้นไปก่อนอะไรเงี้ยคือทุกคนเนี่ยอาจจะรู้สึก ผิดกับตัวเองว่าเออทำไมเรามองคนนี้แล้วเรารู้สึกว่าเออเรามองเห็นภาพลักษณ์ข้างนอกของเขาเยอะจังแล้วเรารู้สึก suffer กับตัวเองทรมานกับตัวเองว่าเออจริงๆแล้วเราก็เป็นคนตีตาคนอื่นหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วอ่ะเราอยากจะบอกว่ากระบวนการการประเมินอ่ะมันเกิดขึ้นกับทุกคนอยู่แล้วแล้วอีกอย่างนึงคือถ้าเราจะวัดถึงคุณค่าของคนอย่างหนูไปประกวดนางงามมา
อือหือ ครับ
เวลาเขาคัดออดิชั่นอะไรแบบนี้ค่ะ
ครับ
หกสิบคนเดินมา รู้หรือเปล่าคะว่าใครฉลาดใครไม่ฉลาดไม่มีทางรู้หรือเปล่าแต่เรารู้นะ
ใช่เพราะว่าทุกคนสวยเหมือนกันหมด
ไม่แต่เรารู้นะว่าภาพลักษณ์ภายนอกเขาเป็นยังไงเพราะงั้นแล้วอ่ะมันก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าจริงๆอ่ะเราก็มองคนจากภายนอกเหมือนกันแต่ว่าเราพูดได้ว่าเราไม่ได้ตีตาเราแค่ประเมิน
อือหือ อือหือ
ใช่แต่ถามว่าเมื่อก่อนเคยมีไหมที่มีการแบบตีตาอะไรเงี้ยแล้วก็มีบ้างเรารู้สึกว่าเออเรา เล่าได้หรอ
เกริ่นเกริ่นแล้วกัน
เกิดเกิดมันก็มีคนบางประเภทที่เรารู้สึกว่าเออเราจัดเขาไปเองว่าจริงๆเขาอาจจะเป็นคนแบบนี้นะเพียงเพราะแค่เออบางทีสีผิวหรือการแต่งตัวอะไรแบบนี้ค่ะมันก็มีบ้างใช่แต่ว่าปัจจุบันเรียนจิตวิทยาก็เขาสอนให้เราเข้าใจคนใช่จิตวิทยาสอนให้เราเข้าใจคน
อืม ไปเป็นแล้ว อืม
even though ว่าเขาจะเป็นแบบนั้นจริงๆแต่เราก็ต้องพยายามเข้าใจว่าอ๋อใช่มันโตมาต่างกันมันถูกเชฟมาแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืม อืม นี่
ก็ไม่พยายามเปลี่ยนในสิ่งที่เปลี่ยนไม่ได้ก็พยายามเปลี่ยนในสิ่งที่เปลี่ยนได้ควบคุมตัวเองดีที่สุด
ครับ เออเข้าคุมตัวเองนะเออ่อ่ะในปัจจุบันนี้
ใช
สองพันยี่สิบห้า แล้วน้องเอริกอยากเห็นอะไรในการเปลี่ยนแปลงของสังคมบ้านเราบ้าง
ค่ะ อืมจริงๆมันก็หลายๆอย่างแล้วนะหมายถึงความ shift อะไรเงี้ยมันหลายๆอย่างจริงๆสังคมบ้านเราค่อนข้างเป็น
ครับ อืม
interdependent นะแบบเกื้อกูลกันและกันอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ครับ
เพราะงั้นแล้วแบบการคล้อยตามกันในสังคมมันก็เลยเกิดขึ้นได้ง่ายอย่างตัวหนูเองในฐานะอ่า กระเทยละกันที่แบบไปเป็นอินฟลูเอนเซอร์อะไรเงี้ยก็จะมีแบบน้องๆเข้ามาถามเยอะมากเกี่ยวกับเรื่องของยา
อืม
ว่าเออพี่ทำ
อืม
hormone replacement therapy ยังไงแต่คำถามมันก็คงจะไม่ใช่คำถามแบบว่าแบบนี้หรอกก็น้องก็จะถามว่าแบบเออสูตรไหนเป็นยังไงอะไรแบบนี้ค่ะซึ่งแบบ
อืม
เออจริงๆอ่ะ มันเป็นยุค digital age มากๆแล้วความรู้หลายๆเรื่องอ่ะมันค่อนข้างฟรีอยู่ในอินเทอร์เน็ตแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็อย่างองค์กรหลายๆที่ก็เอาความรู้ออกมาปล่อยฟรีซึ่งเราอยากจะให้ทุกคนเอ่อคิดกันเยอะขึ้นนิดนึงก่อนจะรับข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตว่าเออจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นยังไงหมายถึงว่าจริงๆแล้วข้อมูลอ่ะมันใช้ได้จริงไหมหรือจริงๆอ่ะเรามีความสามารถในการที่จะหาข้อมูลนั้นเองด้วยหรือเปล่าซึ่งถามว่าปี
อืม
สองพันยี่สิบห้า ก็โลกมันกว้างแล้วอ่ะเอออินเทอร์เน็ตมันก็เข้าถึงทุกคนอ่ะเราปฏิเสธไม่ได้
ครับ อืม
ยกเว้น มันก็อ่ะมันก็มีบางเคสถูกไหมแต่ว่า เราปฏิเสธไม่ได้ว่าอ่ะทุกคนที่ดูรายการนี้อยู่ก็มีโทรศัพท์มือถือก็มีคอมพิวเตอร์อ่ะบางคน
ครับ
เพราะงั้นแล้วแบบการเข้าถึงข้อมูลอะไรต่างๆหรือว่าการที่จะทำให้เราเข้าใจในเรื่องความแตกต่างอ่ะมันทำได้
อืม
มันทำได้เลย
แป๊บเดียว
แค่อยู่บนมือเลือกที่ว่าเออคุณจะทำไหม
อืม อื
ใช่
ม นี่ก็ฝากถึงคุณผู้ชมด้วยแล้วกัน เอออ่ะสุดท้ายนี้อยากให้น้องเอริกฝากถึงคุณผู้ชมดีกว่าบางทีอาจจะมีแบบเด็กๆที่กำลังดู อี พี นี้อยู่แล้วก็รู้สึกว่าอุ๊ยโตไปอยากเป็นเหมือนพี่เอริกจังเลยอยากเป็นอินฟลูเอนเซอร์แบบนี้อยากสวยแบบนี้หรืออยากจะฝากถึงผู้ปกครองที่วันนี้อาจจะมีลูกๆในความดูแลของเขาที่อาจจะไม่ได้ตรงกับเพศสภาพตั้งแต่เกิดมาอยากจะฝากอะไรถึงเขาบ้าง
อืม เด็ก เป็นพื้นฐานของทุกอย่างทั้งเศรษฐกิจของประเทศแล้วก็สังคมซึ่งเราก็ถ้าอยากจะฝากถึงอ่ะจริงๆเราอยากสร้างสังคมที่ไม่มีการตีตราไม่มีการแบ่งแยกเป็นสังคมที่ปลอดภัยสำหรับทุกความหลากหลาย
ครับ อือหือ
เพื่อเด็ก <laughs> เพราะว่าอะไรถามว่าหากสังคมเรายังมีการตีตราแบบนี้ยังมีค่านิยมในเรื่องของการว่าอ๋อเราชื่นชู อะไรบางอย่างมากเป็นพิเศษหรือเรามีการเลือกปฏิบัติกับสีผิวหรือเปล่ากับหน้าตาหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะบางทีมันอาจจะทำให้เด็กรู้สึกอันตรายหรือเปล่า
อืม อืม
insecure ไหม
อือฮึ
ซึ่งตัวเด็กเองอะ เราพูดถึงกันเลยว่าจริงๆเด็กบางครั้งอะ เวลาเขาเจออะไรที่เขาไม่สามารถรับมือได้ไม่สามารถเข้าใจได้แล้วมันเกิดมาจากสังคมแบบนี้ค่ะถ้าพ่อแม่ไม่เข้าใจไม่มีอะไรมา
อืม
support ไม่มีอะไรเป็น safety net น้องเขา
อือฮึ
บางทีพัฒนาการหลายๆด้านของเขามันก็อาจจะหยุดชะงักหรือมันอาจจะล้มเป็นโดมิโนขึ้นมาเลยก็ได้เราจะเห็นผู้ใหญ่บางคนที่ว่าเออทำไมเขาดูไม่มีความมั่นใจจัง
อืม อือฮึ
อาจจะต้องย้อนกลับไปสมัยเขาเป็นเด็กเลยก็ได้เพราะงั้นแล้วอ่ะสังคมที่ปลอดภัยกับเด็ก
อือฮึ อืม คือมันคือจุดเริ่มต้น
มันเลยเป็น ใช่มันมันเป็นจุดเริ่มต้นมันเป็น foundation
อือฮึ
ใช่ถ้าอิงตามถ้าอยากรู้ว่าประเทศเนี้ยเขาให้ความสำคัญกับเด็กมากแค่ไหน เออ มันมีงานวิจัยหนึ่งของคิแลนละกันเขาบอกว่า
ครับ
เนี่ยให้ไปดูจากวรรณกรรมเด็ก literature child literature
อือฮึ
ในวรรณกรรมที่ต่างประเทศอะค่ะเขาศึกษาเป็นห้าสิบปีเลยนะว่าตอนที่เด็กยังเด็กอยู่กับอีกห้าสิบปีให้หลังเนี้ยค่ะ
อือฮึ
เราไปดูว่า child literature หรือวรรณกรรมของเขาอะส่งเสริมในเรื่องไหน
อือฮึ
ซึ่งประเทศหนึ่งอะเขาส่งเสริมในเรื่องของแรงจูงใจฝ่ายสัมฤทธิ์ก็คือความตั้งใจการทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะในอีกห้าสิบปีต่อมา
อืม
แล้วสภาวะเศรษฐกิจของเขาดีขึ้นจริง เพราะงั้นแล้วอ่ะการให้ความสำคัญกับเด็กอ่ะมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากทุกอย่างที่เราปลูกฝังไว้ตอนเด็กๆอ่ะ ตอนโตมามันมันมันมีมันมีโครงมันมีเค้าโครงตรงนั้น
อืมมันสามารถต่อยอดมาถึงในอนาคตได้
เยอะมากๆจริงๆ ใช่เพราะงั้นแล้วเราเลยค่อนข้าง concern แล้วก็เราค่อนข้างหวังละกันว่าอยากให้สังคมไทยเป็นสังคมที่ปลอดภัยสำหรับความหลากหลายจริงๆเพราะว่าเด็กอ่ะเขาเกิดมาเขาไม่มีทางรู้หรอกว่าตัวเขาอยู่ในจุดไหนเขาเป็นอะไรแต่ว่าถ้าเกิดว่าสังคม
ครับ อือฮึ ว่าเขาเป็นอะไรหรือทำอะไร อืม
ทำให้ทุกคนเข้าใจแล้วก็ยอมรับอ่ะเราคิดว่ามันเป็นที่ปลอดพื้นที่ปลอดภัยที่ดีมากจริงๆใช่
น่ารักมากๆเลยนะฮะวันนี้ได้หลายข้อมูลหลายความรู้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับขอบคุณน้องเอริกด้วยนะครับขอบคุณนะครับ เอาล่ะคุณผู้ชมครับอย่าลืมนะครับกดติดตามกันไว้ด้วยสำหรับ StopStig ของเราครับแล้วก็ อี พี ต่อไปเราจะเป็นแขกรับเชิญท่านไหนและคุยกันในหัวข้ออะไรติดตามกันได้ใน STIGTALKHashtags วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
STIGTALKHashtags.